สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่นะกับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องจ้ะพี่ท่านใดสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัดยังไง พี่สามารถโทรหาหนูนะ 084-065-9180 จ้ะ มาจ้ะพี่จ๋าเป็นรายการแรกนะคะ มีค่ะพี่นะคะ ความยาวประมาณ10 นิ้วนะพี่นะ เป็นปลอกไม้ด้ามไม้พี่รอยจานนี่เป็นของหลวงปู่สุขนะคะ เป็นมีดรอยจานหลวงปู่สุขนะพี่นะนะคะ ตามภาพนะพี่นะนะคะ สภาพก็เก่าๆสวยๆนะพี่นะ เปิดมาจะพี่จ๋าสภาพด้านในจะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่สุขนะพี่นะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่คือสันมีดพี่นะคะ อันนี้คือสันมีดไม่จะเป็นทรงปลายแหลมนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ สภาพมีดเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้นะ พี่ดูความชัดเจนของใบมีดพี่ดูความชัดเจนของใบมีดนะอักขระรอยจานพี่โอเคไหมชัดไหมจ๊ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ในราคา 1,500 บาทพี่ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ในราคา 1,500 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดหมอชาตรีพี่ มีดหมอชาตรีนี่ขอไว้700 บาทนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ วัดท่าซุงนะพี่นะ เป็นวัดท่าซุงพี่นะคะ นี่คือสันมีดนะพี่นะ ถ้าเกิดว่าสนใจแล้วภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่แม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูนะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่เล่มนี้700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมนะคะ เสื้อพอดี <laughs> แม่ค้าไม่ค่อยสบายนิดนึงนะพี่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่แต่มันต้องทำอะพี่เนาะเพราะมันคืออาชีพเราอะพี่นะคะบางทีน้ำทรงน้ำเสียงไม่ค่อยเท่าไหร่พี่นะ ต้องกราบขออภัยพี่นะแม่ค้าไม่ค่อยสบายเนาะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเป็นสิ่งนะพี่นะมีพศบอกนะ2482พี่จ๋านะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเนี่ยค่ะวัดหนองโพพี่จ๋าสวยงามมากพี่นะคะ เช่นกันค่ะพี่ขาด้านข้างก็จะมี2จุดนะ อันนี้คืออีกฝั่งจะให้ดูอีกฝั่งพี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหนุมานนะคะ พี่ฝั่งนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เสื้อยันหลวงพ่อเดิมตัวนี้นะหนูขอไว้ในราคา700 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะ พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะพี่นะ ขอไว้ในราคา700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ รายการนี้พี่เป็นพ่อทวดนะพี่นะเนื้อว่านนะนะคะ รายการนี้700 บาทเช่นกันพี่นะคะ นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านพี่นะคะ700 บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เป็นเนื้อว่านนะพี่นะขนาดตั้งบูชาน่ารักมากพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้นะพี่นะ เป็นตลับหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตาราม เปิดมาด้านในพี่จ๋าจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่มีกุมารมีสมเด็จมีสวีมีศิวลีมีตะกรุดพี่จ๋ารายการนี้800 บาทจ้ะนะคะ รายการนี้800 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะ800 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋า จะเป็นพระงั่งมั้งคะพี่นะคะ700 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะพี่นะนะคะ ส่วนรายการนี้พี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวพี่ 1,200 บาทจ้ะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวนะพี่นะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่นะคะเกาะเพชรนะพี่นะยันเกาะเพชรเขาบอกว่าทำมาจากหางช้างพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทพี่นะคะเป็นตะกรุดนะพี่นะเป็นตะกรุดนะยันเกาะเพชรนะพี่นะรายการนี้700 บาทพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญเจ้าสัวปู่บุญพี่600 บาทจ้ะนะคะ มียันนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่นะคะหรือรอยจานนะพี่นะพูดผิดรอยจานจ้ะ นะคะพี่ตะกรุดก็ลงรักเก่าๆพี่นะคะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะเหรียญพร้อมตะกรุดเจ้าสัวปู่บุญ600 บาทจ้ะ แหวนพี่5 ยอดไม่ทราบว่าแหวนอะไรพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ นะคะ เป็นแหวนเก่าๆไม่ทราบที่พี่นะ700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อเดิมเป็นสร้อยมันจะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยค่ะ จะห้อยลงมามีตามีปลาตัวใหญ่ซ้ายฝาแล้วตรงกลางจะเป็นตัวเล็กพร้อมตะกรุดพี่จ๋าตรงตะกรุดนะจะมีรอยจานนะพี่นะทุกดอกเลยพี่จ๋านะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะ700 บาทพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นลูกสะกดพี่ อันนี้500 บาทพอจะพี่ถักลวดนะ นะคะไม่ทราบหลวงพ่อจะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดพี่500 บาทนะ EP นี้พระองค์ย่อยๆก็500 บาทนะพี่นะ500 บาททุกองค์จะพี่องค์ย่อยๆนะพระนะพี่นะเนี่ยค่ะพี่ เป็นเนื้อว่านพี่นะเริ่มกรอบพลาสติกเก่า500 บาทจ้ะ องค์นี้พี่จ๋าหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อ วัดจันเสนหลวงพ่อโอ๊ตป่ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบอย่างนี้ก็500 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อกลวยเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะ2521นะพี่นะเป็นยันสี่เหลี่ยมพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยพี่500 บาทจ้ะ พี่จ๋าปิดตาจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เปิดแบ่งปันกันนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อทวด องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะแต่เก่ามากพี่ มาไม่ทราบพิมพ์พี่นะคะเก่ามาก500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่มีพศบอกนะ2478พี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่เนื้ออย่างนี้พี่วันมันแววสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่500 บาทพี่นะคะ นะคะพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่นะ สุดๆเลยค่ะพี่สดๆร้อนๆนะพี่ขาแบ่งปันกันนะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็น10 ทัศพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะนะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรพี่นะแต่เป็นทรงเสมาพี่นะ เป็นเหรียญทรงเสมาพี่ข้างด้านหลังก็ไม่ได้เขียนชื่อหลวงพ่อนะรู้แต่ว่าด้านหลังมีแค่เป็นหลังยันพี่นะเนี่ยค่ะ อันนี้500 บาทเช่นกันพี่อันนี้ก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะพี่นะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะส่วนมากไม่รู้ที่หรอกค่ะแม่ค้าก็อาศัยขายพี่นะ500 บาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่นะคะ หลังยันเหมือนกันนะพี่นะนะคะ500 บาทจ้าเจ้าสัวจ้ะพี่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เขียนว่ากรรมการนะพี่นะสวยงามเช่นกันพี่500 บาทจ้ะรายการจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพี่นะคะ500 บาทเช่นกันนะพี่นะเนี่ยค่ะแม่ค้าเจ็บคอมากเลยพี่นะคะ พูดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นดาบพญาพิชัยดาบหักพี่นะเป็นเหรียญดาบพญาพิชัยดาบหักพี่500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่ห่วงเชื่อมนะเนี่ยค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่500 บาทจ้ะเหรียญกรมปูดูพี่ เป็นเหรียญกรมปูดูพี่นะนะคะด้านหลังเป็นยันพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลวยพี่500 บาทนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยพี่ตามสภาพนะส่วนตัวเองหนูก็เหมามาได้สภาพนี้นะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าท้าวเวสพี่นะคะ ท้าวเวสปูหมุนนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะปิดตาชีโบจ้ะพี่ ปิดตาชีโบนี่500 บาทเหมือนกันนะพี่แต่หนูไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะได้มาแบบนี้พี่เก่าๆสวยๆเลยจ้า องค์นี้พี่จ๋าทรงเหมือนหลวงพ่อเงินเนาะนะคะพี่องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะแต่หนูบอกว่าทรงเหมือนหลวงพ่อเงินเลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่เป็นปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะ500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นพระกิ่งพี่ พระกิ่งเก่าไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรพี่นะ500 บาทจ้ะ เต่าพี่เต่านะคะ สวยงามมากไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันพี่นะคะ ขายตามสภาพที่เหมามานะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่โอเคนะคะพี่ค่ะพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะพี่โทรหาหนูหรือแอดไลน์พี่นะ0840659180จ้ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทั้งหลายนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีจ้า